สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้อง ในยาม สวยเติบ เจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงเช้าพี่น้อง มะเขือพอไก่ทองเอามาปลูกคันน้อง ใหญ่เลย ข้าวโพด ข้าวโพด ลงมานำพ่อแต่เช้าๆโอ้โหพี่น้องเอ้ย พอลงมาขุดคุ้มมะข้าวโพด สิปลูกมะข้าวโพดทอนอีกเนาะ เพราะว่า อยู่ซื่อๆกะบ่ บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ปลูก ปลูกดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ <laughs> เว้าง่ายๆค่ะจักสิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้องคันบ่เฮ็ด คันบ่ปลูกผัด อยู่ซื่อๆ อันนี้แท้แน่ อยู่ไสเนาะ หมวกแม่ก็ได้ถือลงมาให้ซ้ำถือลงมาอยู่หักบ่ได้เอาลงมาอยู่เทิงเถียงพอ โตออกโตบ่โตปลูกอะ ฮุบขึ้นให้ยังอันน่ะล่ะ มึงแน่น่ะมือน่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เจ๊ต่วนผู้สิมาแต่เช้าน่ะเนาะ
มาสวยๆ เดี๋ยวจะขึ้นมาจึงมา
อันใดลูก ฮะ
หนึ่ง
ลง ถูหญ้าปลาลุงนะ มาไว้ มึงห้ามลงมาเห็ดหยังแต่เด็กแท้ลูก ฮะ มึงห้ามขุดขุมอยู่ ไม่ใช้เสียมบังหำน่ะ ใช้เสียมบังหำน่ะ
ดูว่าว่าว่า
บ่ได้ถือมา มันคือบ่ถือมาสนะข้าไป
เก็บหมูนี่มาเก็บหมูนี่นี่นี่
ข้าแต่หลุดนะ
นี่นี่ ไป
เก็บมังโม่ใส่ถังนะไหมลูก หมวกกับบ่ใส่เสื้อแขนยาวกับบ่ใส่ ฮะ
ดูเงา
ฮะ
ดูเงา
หยังก็ลูก
ดูเงา
นิสัย
ดูเงา
อยู่ทงเฮา
เออ
ทงอยู่ไสลูก
ฮะ
ทงอยู่ไส
อืม
ฮะ
อืม
มันก็เจ็บเบิดแล้วหมูคุดขึ้นโตผัด สะแนวนั้น นี่ใช้เสียมคือว่าอยู่ว่านอยู่ในเหงาไม้สามสี่อัน ปิดมันเฮียงกับมังโม มาทอกำปั้น มันปิดละปิดหมาใหญ่นั่นไปกินมาจัง แซ่บ มึงห้ามอย่านั่งเปียก อย่านั่งเปียกแต่เช้าได้ลูก
คือสิสามบ้านเนาะ คือว่าวันที่สิบสาม
เบิดแต่เมื่อวานนี้เบิดแต่เมื่อคืน
เป็นได้เจอมาลาเนาะ
จักดิ โธ่ปลูกใหญ่อะลิโหโห โอ้มาให้อีแม่หิวไว้ลูกเอ้ย มาคุดจอยอีแม่น่ะนี่เอ้ย เดี๋ยวนี่เสียมมาวะนี่
พูดไปพูดมาจากแล้วนะ
โอ้ยลูก มาคุดจอยอีแม่แน่ มาหน่ะไหม โอ้บางคำเก่งได้มันลงมาแต่เช้าโอ้โหมันขี่รถลงมา บ่บางคำขี่รถลงมาบ่ มันบ่ได้ค่าบ่ มันมันเบิดแบตหรอบ่จักหั่นน่ะ
รถยังอะเนาะ
โอ้ย คุณแห้งๆนะร้อยเอ้ยซับขี้ดินกับบ่แตก อย่าไปใกล้น้ำเสียมเอ้ยได้นะ
ยังก็ เอาคุดซะ
ให้เอ้ยคุดลูกอีแม่ถ่ายคลิปก่อนโอ้ยมังมูหมากไหนอีพอคือบ่ปิดนะไปปิดอันไหนลูก หันเด้นะ หันเด้นะ ไปปิดเอาไป
ย่าน่ะเด้อรอยหญ้าแถวอันใกล้ๆปากคุ้มน่ะเด้อ
โอ้ยไปอีแม่พาไปปิดเอาไป
เด้อหญ้าที่เคี้ยวใกล้ๆปาก
เด้นะไปปิดเอาไปลูกไป ว้ายอีพ่อบ่เห็นได้นี่นะ ปิดเอาลูก อีพ่อบ่เห็น เอา เอาลูกเอาอุ้มเอาผัวไปโฮมหมองห้องอีพ่อผัว เอาอีพ่อซับเครือหมองโม่ถิ่มละผัว ขุดคุ้ม มันก็โพดอีกพี่น้องเอ้ย สิลงมากระโพดอีก ลงในคุ้มแตงโม มีแต่ค้างบัด
เฮ้ เฮ้ เฮ้
<laughs> หมอบางคำก็คือบ่ใส่บ่หรอก
นายใช้หลุดนะลงมาไหวนายใช้ ฮะ สบายดีพี่น้องบ่แม่นเอาเมื่อไปป้านะใช้หลุดนะเอามานะ ฮะ
หึ มัว แม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนจะมัว ฮะ แท็กเมื่อบางครั้งกับเมื่อน้ำแท็กนะไหม เอาปะสิให้ ปะสิให้แม่มัวเห็นอะไรลูก ขนาดน่ะแท็กขาเอาอยู่เมื่อนะไหม มาทำไหม งามที่เมื่อซุ่มน้ำแท็กบ่เมื่อวาดเมื่อบ่ เมื่อหวนเฮาห่วย ส่วนเมื่อหวนเฮาเหมือน ผู้ผู้ไอ้ไอ้กันไอ้เบิ้นเหตุหยังผู้เห็ดหัวผู้ โอ้
อืม
ไอ้กันกับไอ้เบิ้นเห็ดหัว
จูดกันหัวจูดมันไม่หัวอยู่ว่าในห้องท้าว่า อีกันมึง ดังไฟพิงมึงหนาวบ่โอ้แม่ว่าดังไฟพิงมันหนาว
เอาเสียมผองผู้ลอย มันจังบ่รัก
ก็กลายขึ้นปะ
อีลอยอุ้มหมวยแห้ง
ป้าเยี่ยม
อืมปลาเสียมนะปลา อืม
เยี่ยม
อืม ให้เอื้อยพามาเอาเสียมกะ
เยี่ยมนะอูนะเบิ่งนะเด้อออกอัน เพื่อนออกชาตินะหลุดนะเด้อ เยี่ยมนะอูนะตารางนั่น
เอาโจกลงมาเด้อตวน เสียมบ่พอกันได้นี่ เอาโจกหันเด้ โดยโดยโดยลูกโดย เออเออเออมวยแห้งให้เอ้ยอุ้มขึ้นเมื่อละพอ มาทำมวยแห้ง มาหน่อยเขาให้นี่แหละเมื่อวาน
อืม
ไผ่บ่แตบมัน มังโม่หมากนี่มันแตกแล้วเด้นี่